insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอก ยังไม่ได้คุยธรรมนัสเป็นทางการ แต่เชื่อศึกไม่ไว้วางใจ ฝ่ายค้านได้เสียงหนุนเพิ่ม พร้อมตั้งเป้าล้มรัฐบาล สิบแปด กรกฎาคม หารือรอบสุดท้ายกับพรรคฝ่ายค้าน นายประเสริฐจันทรรวงทอง สสนครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงความพร้อมของฝ่ายค้านก่อนจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจสัปดาห์หน้าว่า เรามีความพร้อมในการอภิปราย ขุมกำลังเต็มอัตราศึก แบ่งงาน แบ่งหน้าที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งทีมอภิปราย ทีมตอบโต้ ข้อมูลการอภิปรายครั้งนี้ พรรคร่วมฝ่ายค้านมีข้อมูลเด็ดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาโดยประเด็นหลักจะอภิปรายเรื่องการทุจริตและบริหารราชการแผ่นดินไร้ประสิทธิภาพทำประเทศเสียหาย อย่างไรก็ตามในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พรรคร่วมฝ่ายค้านจะประชุมร่วมกันอีกครั้ง เพื่อกำหนดลำดับผู้อภิปรายและรัฐมนตรีที่ถูกอภิปราย พรรคฝ่ายค้านมีความคาดหวังว่าจะล้มรัฐบาลได้ ถ้าเสียงในสภาแพ้ เราก็คาดว่าในการเลือกตั้งคราวต่อไปว่าประชาชนจะไม่สนับสนุนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อย่างแน่นอน กรณีที่พรรคเศรษฐกิจไทยนั้น ตัดสินใจถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาล และร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสพะเยา และหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย ระบุว่าจะเจรจาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทย ว่าตนและพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้พูดคุยเป็นทางการกับร้อยเอกธรรมนัส แต่เข้าใจว่าร้อยเอกธรรมนัสอยากจะกำหนดบทบาทของเขาให้ชัดเจน แต่ไม่ว่าจะไปทางไหน เชื่อว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะไม่โหวตให้รัฐบาลแน่ นายประเสริฐกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ